ทุกอิริยาบถของการใช้ชีวิตประจำวัน ไม่ว่าคุณจะอยู่ในอาชีพไหนก็ตาม หากมีการใช้งานร่างกายเป็นเวลานานๆเป็นประจำ ย่อมส่งผลต่อความผิดปกติของระบบโครงสร้างกระดูกและกล้ามเนื้อ จนเกิดอาการปวดเมื่อยได้ ซึ่งเกือบทุกคนคงเคยเผชิญกับการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อมาบ้างไม่มากก็น้อย บ้างก็ปวดคอ บ่า ไหล่ สะบัก หรือหลัง ถ้าอาการดังกล่าวหายภายใน สองถึงสาม วันถือได้ว่าอาการปวดดังกล่าวไม่เป็นปัญหาค่ะ แต่ถ้าอาการปวดเมื่อยเป็นไปอย่างต่อเนื่อง มีการเพิ่มความรุนแรงและความถี่ขึ้นเรื่อยๆ นี่คืออาการของโรคปวดกล้ามเนื้อเรื้อรังค่ะ ซึ่งหากปล่อยไว้นานๆโดยไม่รักษาให้ถูกวิธี จะทำให้มีอาการมากขึ้นจนเกิดโรคอื่นๆตามมาอีกสารพัดโรค เช่น โรคความดันโลหิตสูง อาการนอนไม่หลับ กล้ามเนื้ออ่อนแรง หากพูดถึงอาการปวดเมื่อยเรื้อรังของผู้สูงอายุ พบว่าส่วนใหญ่นี้ไม่พ้นการปวดหลัง ปวดเอวที่เกิดขึ้นตามวัย เพราะข้อรับน้ำหนักตัวมากเกินไป หรือเป็นเพราะมีการบาดเจ็บ ทำให้กระดูกอ่อนตรงผิวข้อต่อสึกกร่อน และมีกระดูกงอก โดยมีหินปูนมาเกาะขรุขระ เวลาเคลื่อนไหวจึงทำให้ปวดได้ และถ้าเป็นโรคกระดูกพรุน ก็จะทำให้กระดูกเกิดการทรุดตัว โดยเฉพาะกระดูกไขสันหลัง กระดูกสะโพก กระดูกคอ และถ้าหากเป็นการปวดเมื่อยจากการทำงานที่เกิดขึ้นแบบซ้ำๆต่อเนื่องกันเป็นเวลาหลายชั่วโมงนานวันเข้า กล้ามเนื้อจะเริ่มหดตัวอย่างเดียว ไม่มีการคลายตัว พอนานวันเข้าก็เริ่มเป็นผังผืดแข็ง หลอดเลือดถูกบีบรัด ทำให้ไม่มีการไหลเวียน เกิดการคั่งค้างในร่างกายของสารเสีย จากแค่อาการปวดเมื่อยเพียงเล็กน้อยนะคะ ก็เริ่มเป็นมากขึ้นจนรู้สึกไม่สบายตัว ไม่คล่องตัว ไม่สดชื่น เพลียง่าย ง่วงบ่อย หาวบ่อย หงุดหงิด หายใจไม่อิ่ม หายใจไม่คล่อง จนต้องหายารับประทาน หรือไปหาที่นวดเพื่อให้ผ่อนคลาย แต่อาการเหล่านี้จะกลับมากวนใจเราอีกเรื่อยๆ เพราะไม่ได้เป็นการแก้ปัญหาที่ตรงจุดค่ะ ในบางรายถ้ามีอาการรุนแรงมาก ก็อาจเสี่ยงต่อการเป็นโรคร้ายแรงได้ โดยเฉพาะอัมพฤกษ์อัมพาต และอาจถึงกับเสียชีวิตได้
คุณผู้ชมเคยเป็นไหมคะแหมปวดปวดเมื่อยเมื่อยทำอันนั้นนิดอันนี้หน่อยก็โอ๊ยเมื่อยนั่นเมื่อยนี่นะคะแล้วอะไรกันเนาะที่เป็นสาเหตุของอาการเมื่อยวันนี้เราจะมาพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญกันค่ะนายแพทย์ชัยพรนันทรัตนสกุลนะคะผู้เชี่ยวชาญจากสถาบันการแพทย์ผสมผสานไตรยาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหมอคะอาการปวดปวดเมื่อยเมื่อยเนี่ยนะคะที่มักจะเป็นในกลุ่มคนทำงานอันนี้จริงๆแล้วมันมีสาเหตุมาจากอะไรคะ
อ่าตรงนี้มันมีอยู่สองปัจจัยนะครับ
ค่ะ
<coughs> ปัจจัยที่หนึ่งเนี่ยก็คือปัจจัยภายในจากตัวของเอ่ออายุ
ค่ะ ที่มันมากขึ้นอย่างนี้อ่าค่ะ
ของตัวผู้นั้นเองอ่านิดนึงนะครับอีกอันนึงคือปัจจัยภายนอกจากที่ว่าการทำงานหรือว่าการจากการใช้งานร่างกายเนี่ยเยอะมากเกินแต่ถามว่าทั้งสองปัจจัยเนี่ยพอแก้ไขได้ไหมแก้ไขได้นะครับเริ่มต้นจากปัจจัยภายในก่อนนะครับปัจจัยภายในเนี่ยก็คือว่าฝั่งของฮอร์โมนทั้งหลายและก็สารอาหารทั้งหลายเนี่ยหากไม่เพียงพอเนี่ยร่างกายเราก็ซ่อมแซมได้ไม่พอเมื่อซ่อมแซมได้ไม่พอเนี่ยจากการใช้งานไปแล้วเนี่ยมันเกิดการบาดเจ็บเกิดขึ้นเมื่อการได้เกิดการบาดเจ็บแล้วซ่อมแซมได้ไม่พอก็มีอาการตามมาเริ่มต้นก็จะปวดก่อนเมื่อยก่อนนะครับแล้วต่อไปก็จะแบบปวดมากจนถึงขนาดแบบปวดร้าวไปถึงกระดูก
อืม ค่ะ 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 อืม อืม ค่ะ อ่าฮะ อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
ต่อไปก็ถึงขนาดแบบทำงานไม่ได้อ่าแล้วต่อไปก็อาจจะเกิดข้อเกิดความพิการตามมาถ้าไม่รักษา
ค่ะ อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นจริงๆปัจจัยภายในเนี่ยก็ไม่ยากเท่าไหร่ก็คือตรวจดูก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยร่างกายเราเนี่ยขาดอะไรบ้างแล้วเราก็
อืม
ให้กับร่างกายเราอันนั้นในส่วนที่ขาดนะครับอันที่หนึ่งอันที่สองคือปัจจัยภายนอกจากการทำงานทั้งหลายเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าพักผ่อนได้ไม่พอนะครับแล้วก็เป็นเหตุทำให้เกิดอาการปวดเมื่อยเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็คือการพักผ่อนอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือว่าลักษณะการใช้งานนะครับการใช้งานแบบผิดประเภทมีเยอะมากนะครับเช่นการยกของหนักเนี่ย
ค่ะ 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 อ๋อ อืม ค่ะ
ของใดก็แล้วแต่ถ้าหนักเกินห้ากิโลเนี่ยไม่สมควรที่จะก้มหลังลงไปยกขึ้นมาควรจะนั่งยองๆลงไปแล้วก็ยกขึ้นมาโดยใช้กล้ามเนื้อขาซึ่งเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่กว่ายกขึ้นมา
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดเกิดการบาดเจ็บขึ้นแล้วนะครับเราก็สามารถแก้ไขได้นะครับ
อืม
ตรงจุดนี้คืออันที่หนึ่งการรับประทานยาซึ่งเป็นสารเคมีนะครับถ้าไม่อยากใช้อีกอันหนึ่งก็คือว่าการนวดทั้งหลายนะครับหรือไม่ก็ก็ใช้ลักษณะที่เรียกว่าเป็นสารอาหารบำบัดกลุ่มของพวกโปรตีนทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นอาร์จินีนเป็นออร์นิทีนเป็นไลซีนซึ่งพวกนี้เนี่ยเป็นชื่อของ
ค่ะ เออ อืม ค่ะ
amino acid เป็นชื่อของ
อ๋อ
กรดเอ่อเอ่อโปรตีนที่เป็นโมเลกุลเดี่ยวๆที่จำเป็นต่อร่างกายเท่านั้นเองนะครับซึ่งเราถ้าเราถ้าเราให้กับร่างกายเราได้เพียงพอเนี่ย
ค่ะ อือฮะ
พอเลยนะครับอาการพวกนี้ก็จะหายไปอีกอันนึงก็คือเวลาเกิดอาการปวดไม่ว่าปวดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยน้ำมันปลาไอ้
อืม ค่ะ
fish oil เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น natural anti-inflammatory substance ก็คือมันช่วยต้านการอักเสบได้อย่างดีซึ่งฤทธิ์ของมันเนี่ยคล้ายๆกับยาแก้ปวดแต่ว่าผลข้างเคียงมันไม่มี
อื ม ค่ะ
นะครับซึ่งแต่ว่าเออเนื่องจากว่ามันเป็นสารอาหารเพราะฉะนั้นความแรงของมันเนี่ยจะสู้ยาไม่ได้แต่ว่าก็สามารถใช้ได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่แบบเป็นปวดเมื่อยเรื้อรังง่ายๆก็ต้องใช้งานผิดประเภทอยู่เนี่ยนะครับอ่าก็แนะนำว่ารับประทานในกลุ่มของพวกน้ำมันปลาเนี่ยนะครับทุกวันวันละ
อืม ค่ะ เออๆค่ะ
หนึ่งพัน มิลลิกรัมทานได้ทุกวันเลย
ทุกวันนะเออเพราะมันไม่มีอะไรไม่มีเอฟเฟกต์
ทุกวันเลยไม่มีผลเสีย ไม่มี ไม่มีผลเสียอะไรเลยใช่ครับนะครับแล้วก็ส่วนกลุ่มของวิตามินที่ช่วยในเรื่องของปวดเมื่อยจริงๆเนี่ยก็คือกลุ่มของวิตามินซีทานไปได้เลยทานทุกวันดี
อือฮึ ค่ะ อ๋อ แล้วทานทุกวันนี้ผิวใสด้วยนะ
อ่าใช่ครับเพราะว่าเพราะถ้ามันเหลือเนี่ยมันเหลือมันก็ไปช่วยสร้างคอลลาเจนเท่านั้นเองนะครับ
อ่าๆนะคะผิวใสหน้าตึงไม่เมื่อยด้วย
ใช้ได้ โอเคได้ครับ
ค่ะ แล้วอาการปวดเมื่อยนะคะมันมีผลต่อปัญหาทางด้านสุขภาพยังไงบ้างคะ
อาการปวดเมื่อยเนี่ยเป็นอาการอย่างที่เรียนไปแล้วคือเป็นอาการเริ่มต้น
อืม
ถ้าว่าร่างกายมันเริ่มเสื่อมลงแล้วถ้าเราไม่กลับมาดูแลไม่มารักษาเนี่ยอ่า
อ๋อ ค่ะ
อาการเสื่อมน่ะมันก็จะค่อยๆดำเนินไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่งก็กลายเป็นโรค
ค่ะ อือฮึ
นะครับไม่ว่าจะเป็นโรคข้อทั้งหลายโรคเอ็นยึดนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็โรคที่ว่าหินปูนมาจับตามกระดูกอ่อนพวกนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าพอเกิดเป็นโรคเสร็จแล้วเนี่ยการรักษาเนี่ย ยาเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอบางครั้งต้องผ่าตัด
อือฮึ อืม
นะครับอ่าซึ่งพอผ่าตัดเสร็จแล้วก็เกิดการเจ็บเนื้อเจ็บตัวตามมา
ใช่
แล้วถ้าปัจจัยภายในก็คือปัจจัยที่แบบทำให้เกิดอาการเสื่อมเนี่ยมันยังดำเนินอยู่
ค่ะ
ถึงแม้เราแก้ไขไปแล้วเนี่ยก็จะดีขึ้นได้สักพักเดียวประมาณห้าปีไม่เกินสิบปีแล้วมันก็จะกลับมาใหม่
อือฮึ คือผ่าตัดไปแล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็กลับมาใหม่ได้อีก
ใช่ครับก็คือสมมติว่าสมมติว่าหัวเข่าเสื่อม
อ่าฮะ
อ่าเราเปลี่ยนหัวเข่าละเอาเหล็กใส่
อ่า ค่ะ
ปุ๊บ จากนั้นอีกสักสิบปีไอ้กระดูกที่เหล็กมันเกาะอยู่อ่ะมันก็จะทรุดลงไปอีกก็ต้องผ่าตัดเปลี่ยนอีกและคราวนี้เออกระดูกก็จะสั้นลงกว่าเดิมแต่ถ้าเรารู้อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะรู้ว่าถ้าเราแก้ไขจากปัจจัยภายในเลยเนี่ยนะครับดูว่าฮอร์โมนเพศหญิงสมมติว่าของผู้หญิงเนี่ยก็ฮอร์โมนเพศหญิงถ้ามันขาดไปแล้วเนี่ย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ทำให้กระดูกเริ่มบางลงเริ่มผุลงเนี่ยแล้วก็ให้ฮอร์โมนทดแทนในปริมาณที่ร่างกายต้องการซะอันที่หนึ่งอันที่สองสารอาหารที่ร่างกายต้องการไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่เรียกว่าเออเป็นคอนไดตินซัลเฟตหรือว่ากลูโคซามินซัลเฟตพวกนี้เป็นชื่อสารอาหารพวกนี้
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
รับประทานไปเลยมันคือสารอาหารมันไม่มีผลเสีย
อืม
นะครับเมื่อเราทานไปเสร็จแล้วเนี่ยร่างกายเราเอาไปใช้ไปสร้างไปซ่อม เมื่อซ่อมจากข้างในมาได้เนี่ยสุดท้ายอาการของโรคพวกนี้ก็จะหายไป แต่ขอเน้นอีกนิดนึงว่าก็คือถ้าเกิดใช้ใช้สารอาหารรักษาเนี่ยอาการปวดเนี่ยก็จะหาย ภายใน สองถึงสี่ สัปดาห์แต่ว่าถ้ารับประทานยา
อืม
ก็จะหายภายในวัน
ค่ะ
นั่นเองก็จะเห็นว่าใช้เวลานิดนึงกว่ามันจะหายแต่ผลที่ได้ในระยะยาวเนี่ยต่างกันใช่ครับ
อ่าฮะ long term อืมคือมันจะยั่งยืนมากกว่า
อ่าก็คือมันเป็นการเอ่อแก้ไขปัจจัยข้างในเลยเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ เมื่อสักครู่นี้ที่คุณหมอบอกว่าอาการปวดเมื่อยมันอาจจะเนื่องมาจากฮอร์โมนอย่างนี้แสดงว่าผู้หญิงที่แบบอยู่ในวัยหมดประจำเดือน มันก็จะมีเปอร์เซ็นต์เสี่ยงในการที่จะเป็นโรคแบบพวกปวดกล้ามเนื้อเรื้อรังอะไรพวกนี้ได้มากกว่าคนทั่วๆไปหรือเปล่าคะ
อ่านิดนึงคือพอลาคือฮอร์โมนในร่างกายมนุษย์เราเนี่ย
ค่ะ
มันไม่มีพระเอกก็คือมันไม่เคยทำงานเดี่ยวๆมันทำงานสืบเนื่องถึงกันเสมอเพราะฉะนั้นเมื่อฮอร์โมนเพศหญิงหายไปเนี่ยฮอร์โมนต่อมหมวกไตจะมาชดเชย
อืม
แล้วเมื่อแล้วแล้วเมื่อฮอร์โมนต่อมต่อมหมวกไตมาชดเชยจนตัวมันเองเริ่มล้าลงเนี่ยไอฮอร์โมนต่อมไทรอยด์ที่มันคอยสร้างพลังงานก็จะลงมาชดเชยด้วย
อืม อ่าฮะ อือฮึ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่แก้ไขจุดใดจุดหนึ่งก่อนเนี่ยนะครับรอจนกว่าทั้งหมดในร่างกายนะเสียสมดุลไปแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดโรคเกิดขึ้นตามมา
อือฮึ อืม
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอย่างอย่างของผู้หญิงสตรีวัยหมดประจำเดือนทำไมทำไมฮอร์โมนของผู้หญิงทำไมมันเกี่ยว กับการทำงานของกล้ามเนื้อกับการปวดเมื่อยก็เกี่ยวกับกับการสร้างพลังงานตามมาที่หลังด้วย
ค่ะ ค่ะ
เมื่อกล้ามเนื้อมีพลังงานไม่พอเนี่ยเมื่อหดตัวเสร็จแล้วมันคลายตัวไม่สุดเนี่ยมันก็เหมือนกับมันหดตัวตึงๆอยู่ตลอดเวลาเพราะนั้นมันก็ดึงทำให้กระดูกและเอ็นเนี่ยตึงอยู่ตลอดเวลาก็เกิดอาการปวดขึ้น
อือฮึ อืม อืมค่ะ
เท่านั้นเอง นะครับเพราะนั้นถ้าแก้ไขได้ก็คือเราพอเรารู้ว่าผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่เวลาหมดประจำเดือนแล้วเนี่ยฮอร์โมนตัวนึง
ใช่
ที่ที่ที่จะหายไปมากที่สุดเลยส่วนใหญ่แล้วก็จะพูดถึงเอสโตรเจนกันเยอะแต่จริงๆเขาลืมเขาลืมโปรเจสเตอโรนไปโปรเจสเตอโรนอ่ะเป็นเป็นเป็นฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ทำให้เกิดความสงบสุขและเกิดการซ่อมแซมตามมาได้ดี
ใช่ อ่าฮะ ค่ะ
นะครับเท่านั้นเองถ้าเรารู้ว่าขาด ตัวใดและขาดปริมาณเท่าใดนะครับแล้วก็รักษาไปปริมาณเท่านั้นเท่าที่ร่างกายขาดเนี่ยก็จะไม่เกิดผลเสียอันที่หนึ่งอันที่สองก็จะเกิดมีแต่ผลดีเท่านั้นเองรักษาได้
ค่ะ ค่ะ อือฮึ อืม
ปัจจุบันนี้ทางการแพทย์เรารักษาได้หมดรักษาได้จริงๆทุกโรคนะครับแต่ว่าบางโรคเนี่ยอาจจะไม่หายแต่ไม่เป็นเยอะกว่าเดิมเท่านั้นเอง
อือฮึ อะฮะ อืม ก็คือไม่แย่กว่าเดิม อาจจะแบบทรงๆ
อ่าใช่
แต่ไม่ทรุด
ครับได้อยู่เท่าเดิมอย่างน้อยสุดก็ก็ก็ได้เท่านี้แต่ว่าโดยโดยส่วนใหญ่แล้วคือจุดประสงค์ในการรักษาคือรักษามันดีขึ้น
อืม ค่ะ
เท่านั้นเองนะครับ
อะฮะนะคะ มันก็คืออาจจะเท่านี้หรืออาจจะแบบ
ดีขึ้น
ดีขึ้นนะคะ
เท่านั้นเองนะครับ
แล้วในกรณีที่ว่าบางคนนะคะทำนิดนึงก็ปวดเมื่อยแล้ว แต่บางคนคือมันสามารถทำได้ระยะนานกว่า ไอ้ตัวระยะเวลาของของอาการต่างๆเนี้ยค่ะ คืออันนี้มันเกิดมาจากอะไรอะคะ
มันเกิดมาจากเออถ้าเกิดอย่างเงี้ยก็คือขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลและในงานที่เท่ากันเนี่ยในปัจจัยภายนอกที่เท่าๆกันเนี่ยก็แสดงว่าปัจจัยภายในเขาไม่เท่ากัน
อือฮึ อืม
นะครับอ่าก็คือบุคคลที่แบบทำเป็นนิดหน่อยแล้วเกิดอาการปวดแล้วเนี่ยก็แสดงว่าปัจจัยภายในเขาเนี่ยมีอาการซ่อมได้ได้เออไม่ดีเท่าอันที่หนึ่งอันที่สองคือปัจจัยการทำลายก็คือกลุ่มพวกอนุมูลอิสระทั้งหลายซึ่งปัจจุบันที่ที่เออเขาเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า
อ๋อ อืม ไม่ดีอืม
free radical เนี่ย
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยมันมีเยอะถ้า free radical มันเยอะ free radical คืออะไร
อ๋อ
free radical คืออนุมูลอิสระที่คอยทำลายเซลล์
ค่ะ
ก็เหมือนกับเออรถยนต์เนี่ยไอตัวสนิมเนี่ยมันคอยกัดกร่อนเหล็กให้ผุไอ้ free radical เนี่ยก็คือคอยทำลายให้เซลล์เราอายุสั้นลง
อือฮึ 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 อืม
แต่ปัจจุบันเราก็องค์ความรู้เราก็ก้าวไปทันมันละ
อือฮึ
รู้ว่าไอ้ antioxidant เนี่ยไอ้ตัวเออสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยช่วยได้
อะฮะ ค่ะ
แล้วเมื่อแล้วเมื่อเราใช้ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเมื่อร่างกายเรามีเอ่อตัวของ free radical น้อยลงและมี antioxidant เยอะขึ้น
ค่ะ
นะครับร่างกายเราก็ทำงานได้ดีขึ้น
อืมค่ะ
อาการปวดก็เหมือนกันอาการปวดก็เกิดจากไอ้ตัวของเอ่อความเสื่อมจาก free radical ที่มาจู่โจมเพราะฉะนั้นถ้าเราลดมันลงได้ก็จบง่ายครับ
ค่ะ จริงๆแล้วมันเหมือนง่ายเนาะ <laughs> แต่ว่าคือหมอว่าเหมือนเหมือนง่ายเนาะ
ฮะ อ่ะจริงๆจริงๆจริงๆมัน
แต่แบบมันเป็นเรื่องง่ายๆที่ที่น้อยคนที่จะสามารถที่จะเอาชนะมันได้
อ่านิดนึงคือแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราสามารถตรวจวัดได้ว่าในร่างกายเราเนี่ยมีอนุมูลอิสระเยอะไหม
ค่ะ ค่ะ
และมีเอ่อ antioxidant คือสารต้านอนุมูลอิสระเยอะไหม
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามันมีอยู่สมดุลกันเนี่ยไม่ต้องทำอะไรร่างกายเราแข็งแรงอยู่ในระดับหนึ่งใช้ได้แล้วแต่ถ้ามันไม่สมดุลกันเมื่อไหร่เนี่ยอ่ะก็ถึงเวลาแล้วต้องมารักษาก่อนก่อนที่มันจะ
ค่ะ อืมค่ะ อืม ก่อนที่มันจะลุกลาม <laughs> ค่ะ
ชักนำโรคมาหาเราใช่ครับ
แล้วเวลาที่เราปวดปวดเมื่อยเมื่อยนะคะ แล้วไปเข้าแบบนวดอะไรพวกนี้ค่ะ อันนี้มันจะก่อให้เกิดผลดีหรือผลเสียต่อร่างกายอะไรยังไงบ้างคะ
การนวดเนี่ยมันเป็นการรักษาที่ปลายเหตุ
อ๋อ
ก็คือต้นเหตุเนี่ยเพราะว่าเออกล้ามเนื้อเนี่ยมันหดตัวแล้วมันคลายตัวไม่สุดมันก็เลยทำให้เกิดอาการปวดเมื่อย
อืม ค่ะ
การนวดก็คือเป็นการคลายกล้ามเนื้อมันออก
ค่ะ
เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นถามว่าดีไหมก็ดีพอนวดเสร็จปุ๊บก็หายปวดแต่
อืม เออมันจะรู้สึกสบายนะบางคนแบบติดเลยนะ
อ่าแต่พอผ่าน อ่าใช่แต่ว่าพอผ่านไปสักสัปดาห์หนึ่งปุ๊บเนี่ยมันกลับมาใหม่
ใช่ไหมคะ อือฮึ
ก็ต้องไปนวดใหม่ นะฮะถามว่าจริงๆเอ๊ะแล้ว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 นวดเนี่ยต้องนวดไปถึงเมื่อไหร่ก็นวดจนกว่าจะหายปวดถามว่าถี่แค่ไหนก็ประมาณสัปดาห์ละประมาณอย่าเกินอย่าเกินสองครั้งก็พอ
ค่ะ
นะครับไม่เกินไม่เกินสองครั้งต่อสัปดาห์เนี่ยอันนี้ดีสุดอยู่ในช่วงที่ดีเพราะว่าถามว่าถ้าเกินไปเป็นไรเกินไปก็คือจะทำให้เอ่อกล้ามเนื้อเราเนี่ยเกิดการชอกช้ำมากขึ้นและจะเกิดการบาดเจ็บมากกว่าเท่านั้นเองแต่
ค่ะ ค่ะ อ๋อ คือแทนที่ว่าเราจะสบายกลับกลายเป็นว่ามันไปเพิ่มความบอบช้ำให้กับกล้ามเนื้อมัดนั้น
ใช่ ฮะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วคือเราแก้ไขเนี่ยก็คือแก้ไขทั้งปัจจัยภายในและภายนอกจะดีสุดแล้วมันจะหายแบบยั่งยืน
อืมค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะ นะคะเพื่อ
อ่านะครับ
ที่เราจะได้ไม่ต้องปวดเมื่อยกันให้ทรมานกันแบบถี่ๆบ่อยๆนะคะไม่ใช่แบบโอ้ไปนวดกันทุกอาทิตย์ก็ไม่ไหวนะ
ใช่ครับ ฮะ อ่า
<laughs> แล้วถ้าหากว่าอยากจะให้คุณหมอนะช่วยให้คำแนะนำค่ะในการใช้ชีวิตเพื่อให้ตัวเองนะคะห่างไกลจากอาการปวดเมื่อยเรื้อรังนี้ต้องทำอยู่ตัวยังไงบ้างคะ
อ่าอันที่หนึ่งก็คือเราควบคุมปัจจัยภายนอกก่อนนะฮะลักษณะการทำงานการใช้งานเราถ้าเราอยู่ท่าใดท่าหนึ่งเป็นเวลานานๆเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
นั่นแหละครับจะเกิดอาการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อตามมาได้เสมอ
อืม ค่ะ
นะครับอันที่สองก็คือประมาณตัวเองก่อนไม่ใช่ ยังเก่งอยู่อ่ะนะครับสิบกิโลก็ยกได้นะครับ
<laughs> ย่ามใจไง ย่ามใจนะโอ้
อ่านิดหนึ่งนะครับก็คือประมาณตัวเองนิดหนึ่งดูบางอย่างเนี่ยถ้าเกิดคนเดียวดูแล้วไม่ไหวเนี่ย
ค่ะ
ก็อาศัยคนอื่นช่วยบ้างอ่านะครับแล้วก็การบาดเจ็บต่อร่างกายเราจะน้อยลงนะครับก็เรียกว่าเออใช้ร่างกายเราให้น้อยหน่อย
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับส่วนอันที่สามก็คือดูปัจจัยภายในคราวนี้เราก็รู้ว่าร่างกายเราเนี่ยเวลาซ่อมแซมเนี่ยจะซ่อมแซมตอนเรานอนเพราะนั้นนอนให้พอ
ค่ะ
ก็คืออ่านอนแต่หัวค่ำแล้วก็ตื่นให้เช้าอันนี้จะดีนะครับร่างกายเมื่อเมื่อร่างกายเราเราซ่อมแซมได้ดีเสร็จปุ๊บเราก็ส่งเสริม
ค่ะ
ให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นด้วยการออกกำลังกายเท่านั้นเองส่วนอาหารการกินนี่ก็เป็นตัวเสริม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เท่านั้นเองนะครับถ้าทำได้นี้แบบสมบูรณ์ดีนะ
อา
ก็จะไม่ไม่เป็นโรคเลย
เนาะ
เท่านั้นเองถูกต้อง
โรคไหนๆก็มากล้ำกลายไม่ได้เลยทีเดียวนะคะไม่ใช่แค่เฉพาะโรคปวดเมื่อยเท่านั้นนะคะ
อ่าใครถ้าเกิดว่าเราแข็งแรงพอ ใช่ครับ
โอ้โห วันนี้เรียกว่าได้ครบถ้วนมากๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครที่อยากจะรู้วิธีการดูแลตัวเองเพื่อให้ห่างไกลจากอาการปวดเมื่อยเรื้อรังนะคะ วันนี้ทางรายการต้องขอขอบพระคุณคุณหมอเป็นอย่างสูงเลยนะคะที่ได้มาให้คำแนะนำกันค่ะ
ขอบคุณครับไม่เป็นไร
ในช่วงหน้านะคะเรามีผู้ที่เรียกได้ว่าจะมาช่วยแชร์ประสบการณ์ตรงนะคะที่มีอาการปวดเมื่อยเรื้อรังมานานถึง สิบห้า ปี แล้วปัจจุบันนี้อาการปวดเมื่อยนั้นได้ทุเลาลงได้ได้อย่างไร ช่วงหน้ากลับมาติดตามชมกันค่ะ ทรมานมา สิบห้า ปี คุณลุงได้แบบมีการรักษามีการทำอะไรเพื่อให้หายปวดบ้างไหมคะ
ไม่เคยทานยาไม่เคยทำอะไร
ไม่เคยทานยาไม่เคยทาน
มีแต่มีแต่ให้ให้แฟนเหยียบ
อย่างนี้เราต้องแบบว่าดูแลเขาดีๆนะเขาหมั่นไส้เราเขาลงเต็มแรงเลยนะคะคุณลุง
ไม่เป็นไม่เป็นไรชอบ